เอ้ย ขอโทษนะคะ พอดีว่าฉันไม่เห็นรถคุณนะคะ
นี่ เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
ก็ถ่ายรูปให้ประกันไงคะ
ทำอะไรกันครับ
ท่านประธานมาแล้วเหรอคะ ขอเสื้อฉันคืนด้วยนะคะ
แต่ว่านี่มันเสื้อน้องชายผมนะครับ
เออ เอามาเถอะน่ะเล่นตามน้ำไป
คุณคือประธานบริษัทเหรอคะ
ใช่ครับ ผมเอง มีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
แล้วคุณคือ
ฉันเป็นรปภค่ะ วันนี้คุณเฟิร์สให้ฉันมาขับรถให้หนึ่งวัน คุณเฟิร์สคะเชิญขึ้นรถเลยค่ะ เดี๋ยวค่ะ
อะไรของเธอ
ก็ขอเบอร์คุณไว้ไงคะ เราอะต้องนัดเคลียร์เรื่องประกันกันอีก ไว้นัดเคลียร์กันนะคะ สงสัยจะป๊อตไม่มาแล้วมั้ง
ฉันเอง อย่าโวยวาย มานี่
โอ๊ย
อย่าฉวยโอกาส ฉันไม่ชอบ
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย ว่าแต่เธอเถอะ ลากฉันมาตรงนี้ทำไมเนี่ย
นี่เงินค่าเสียหายที่เราตกลงกันไว้ ลองนับดูสิว่าครบไหม
เฮ้ย เราตกลงกันที่สองหมื่นบาทไม่ใช่เหรอ แล้วเนี่ย เธอให้ฉันมาทำไมตั้งสามหมื่น
ก็อีกหมื่นหนึ่งอ่ะฉันให้เธอ
ให้ฉัน นี่อย่าบอกนะว่า เธอจะซื้อตัวฉันน่ะ แหม บอกกันดีๆก็ได้
โอ๊ยอย่าหลงตัวเองไปหน่อยเลย ฉันไม่ได้ต้องการตัวเธอสักหน่อย
แล้วเธอจะเอาเงินมาให้ฉันทำไมอ่ะ
ฉันจะจ้างเธอให้เธอเนี่ยสอนฉันว่าต้องทำยังไงถึงท่านประธานจะหันมาสนใจฉัน
อะไรนะ
เฮ้ย เดี๋ยวคนอื่นก็ได้ยินหรอก
นี่ เธอเอาจริงดิ
ก็เอาจริงนะสิไม่งั้นฉันจะยอมลงทุนขนาดนี้หรอ
นี่ฉันขอถามอะไรหน่อยสิ ทำไมเธอถึงอยากจีบท่านประธานล่ะ
มันไม่ใช่เรื่องของเธอ จะสอนหรือไม่สอน ถ้าไม่สอนเนี่ยฉันเอาเงินคืนแล้วนะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไง
ก็ได้ ตกลง แต่ฉันไม่รับประกันนะว่าจะสำเร็จไหม
ก็ไม่เป็นไร เพราะฉันก็ไม่คิดว่ารปภแบบเธอจะช่วยอะไรฉันได้มากอยู่แล้วแหละ
ถ้าเธอคิดแบบนั้นอะแล้วจะเอาเงินมาจ้างฉันทำไมล่ะจ๊ะ
ก็ลองดูมันก็ไม่ได้เสียหายนี่อีกอย่างหนึ่งหมื่นเนี่ยก็แค่เศษเงิน
งั้นคืนนี้เธอมาเจอฉันที่นี่ ฉันมีควงเวรต่อ เดี๋ยวฉันสอนให้
ได้ค่ะเจอกันคืนนี้นะ
อืม สบายจัง เมื่อยตัวไปหมดเลยอะ
นี่เธอพาฉันมาดูห้องประธานแล้วมาทำตัวแบบนี้เนี่ยนะ
เออก็ เอานะตอนเนี้ยทางสะดวกท่านประธานของฉันอะเขากลับบ้านไปแล้ว
นี่เธอคิดจะทำอะไรฉันปะเนี่ยอย่าเชียวนะ
โอ้ย มาเร็วๆจะเอายังลีลาอยู่ได้
ไหน ว่ามาว่าจะให้ฉันทำอะไร
ข้อแรกเลยนะ การแต่งตัว เธอคิดว่าท่านประธานเนี่ย เขาชอบผู้หญิงแต่งตัวแบบไหน
ก็ต้องเดทรัดรูปโชว์หุ่นแซ่บๆใช่ไหมล่ะ
ผิด เขาชอบผู้หญิงแต่งตัวเรียบร้อย น่ารักน่ารัก ไม่หวือหวาจนเกินไป ข้อสอง การวางตัว ถ้าเธออยากให้ท่านประธานมาสนใจเนี่ย เธอก็จะต้อง
โอ้ย พอทำไมต้องต้องทำให้มันยุ่งยากด้วยอ่ะ เธอก็แค่สอนอะไรที่มันทำปุ๊บแล้วถ้ามาทานเขาหลงรักฉันเลยอ่ะได้ไหม
ได้ งั้นข้ามไปข้อสุดท้ายเลย เธอจูบเป็นไหม
ทำไม จูบเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยมันเกี่ยวกันตรงไหนอ่ะ
อ้าว ก็ถ้าเกิดว่าเธออยากให้เขาหลงรักเธอเนี่ย เธอก็ต้องมีท่าเผด็จศึกสิ ไหน ลองจูบให้ดูหน่อยสิ ว่าต้องจูบแบบไหนที่จะทำให้อีกฝ่ายอะจำเธอได้ไม่ลืม เฮ้ย
เป็นไงล่ะ
เป็นไงอะไรล่ะ แบบเนี้ยเขาเรียกว่าจูบที่ไหน
ก็ ฉันไม่เคยนี่
อะไรนะ นี่ เธอไม่เคยจูบใครเหรอ
ทำไมอ่ะมันแปลกด้วยหรือไง
งั้น ให้ฉันสอนเธอไหมล่ะ อย่างแรกเลยนะ เธอต้องดึงตัวเขาเนี่ยเข้ามาใกล้ๆเธอก่อน อย่างที่สอง ก็ต้องจ้องตาอีกฝ่ายให้มั่นใจว่าตอนเนี้ยในสายตาเขามีแค่เรา และอย่างสุดท้าย ก็ค่อยโน้มตัวไปหาอีกฝ่ายแบบนี้
เออ ฉันว่า ฉันเข้าใจแล้วแหละ ฉันขอตัวก่อนนะฉันมีธุระ
เดี๋ยว
อะไรล่ะ
เธอลืมกระเป๋าอะ ดึกแล้ว เดี๋ยวฉันไปส่ง
อืม
อะไรอะคุณ
ไหนเธอบอกว่าท่านประธานของเธอเนี่ยเขากลับบ้านไปแล้วไง ทำไมถึงมาอยู่กับยายแม่บ้านนั่นน่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
เหนื่อยไหมครับที่รัก วันนี้เป็นไงบ้าง
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ แล้วที่รักล่ะคะ เหนื่อยไหม
วันเนี้ยผมสบายมาก ไม่เหนื่อยเลย
ดีจังเลยอ่ะ ฉันอ่ะงานก็หนัก ต้องทำตั้งหลายอย่างเนี่ย
โอ้โอ มา เดี๋ยวผมให้กำลังใจ
อืมอย่า เดี๋ยวมีคนมาเห็น มันจะดูไม่ดี
ไม่มีใครเห็นหรอกนะมืดแล้ว น่าจะกลับบ้านกันหมดแล้ว
แต่ว่ามันไม่เหมาะสมนะ
งั้นเราไปที่อื่นที่มันเหมาะสมกันดีกว่า
บ้า ไม่ต้องเลย เอาเป็นว่าที่รักอ่ะต้องทำให้ฉันหายเหนื่อย โดยการพาไปกินขนมที่ร้าน Back and Milk ร้านประจำ เข้าใจไหม
ได้ครับ ไปกลับบ้านกันเถอะ เดี๋ยวผมไปส่งที่รักเอง
เมื่อกี้มันหมายความว่าไง ท่านประธานคบกับแม่บ้านเหรอ
อืม ใช่ ฉันลืมบอกไปอ่ะว่าท่านประธานอ่ะมีแฟนอยู่แล้ว คือเตยแม่บ้านประจำออฟฟิศอ่ะ
อะไรนะ มันควรจะเป็นฉันปะ ทำไมท่านประธานถึงไปคบกับยายแม่บ้านอ่ะ ไม่ควร ไม่ควรอย่างยิ่งอ่ะ
นี่เธอ ความรักอ่ะมันไม่มีอะไรมาจำกัดความหรอกนะว่าอะไรควรหรือไม่ควร คนเราจะรักกันอ่ะมันไม่จำเป็นต้องมองเรื่องฐานะหน้าตาการศึกษาหรืออะไรก็แล้วแต่ คนจะรักกันอ่ะยังไงมันก็รัก แต่คนที่ไม่ใช่เนี่ยพยายามยังไงมันก็ไม่ใช่หรอก
แต่มันก็ไม่เหมาะสมอยู่ดี อย่างน้อยท่านประธานก็เห็นยายแม่บ้านเป็นแค่ของเล่น คงไม่ได้หวังจริงจังอะไรหรอก เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะ คนที่มีฐานะดีก็ต้องคู่กับคนที่มีฐานะดีเท่านั้น เดี๋ยวก่อนค่ะ อย่าเพิ่งไป
อะไรเหรอคะ เรารู้จักกันด้วยเหรอ
ถึงเราจะไม่รู้จักกัน แต่ฉันรู้ว่าคุณเนี่ยกำลังคบกับท่านประธานอยู่
อะไรนะคะ นี่คุณพูดเรื่องอะไรอะ
เข้าเรื่องเลยก็แล้วกันนะคะ เธอเนี่ยเลิกยุ่งกับท่านประธานซะ เพราะสุดท้ายความรักของเธอกับท่านประธานน่ะมันก็เป็นไปไม่ได้หรอก เธอเองจะเป็นคนฉุดรั้งชีวิตเขาให้ลงไปตกต่ำไปกับเธอ ถ้าเธออยากให้เขามีชีวิตที่ดี ก็เลิกยุ่งกับเขาซะ เชื่อฉัน สมัยเนี้ยรักอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ อยู่ที่ความเหมาะสมกันต่างหาก เอาเงินเนี่ยไปซะ ฉันจ้างให้เธอเลิกยุ่งกับท่านประธานซะ
นี่นี่ท่าทางจะเพี้ยนแฮะ
สวัสดีค่ะ
นี่คุณ คนที่ขับรถชนเมื่อวันก่อนนี่
ใช่ค่ะ ฉันเอง ฉันชื่อวิกกี้นะคะ แล้วก็เมื่อวันก่อนน่ะ ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ เรื่องรถ ฉันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
เออไม่เป็นไรครับ เออผมเฟิร์สนะครับ
ค่ะ คุณเฟิร์ส จะเป็นไรไหมคะ ถ้าฉันจะขอนั่งด้วย
เอ่อเชิญครับ
ทำไมถึงมองฉันแบบนั้นล่ะคะ หน้าฉันมีอะไรติดหรือเปล่าคะ
พอดีว่าเมื่อวันก่อนผมตกใจเรื่องที่รถโดนชนนะครับ จนลืมสังเกตไปเลยว่าคุณวิกกี้เนี่ยแต่งตัวแบบนี้ก็น่ารักไปอีกแบบนะครับ วันนี้คุณวิกกี้อยากกินอะไรเนี่ยสามารถสั่งได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเลี้ยงเอง
เข้าตามแผนเลยละกัน จะได้ไม่เสียเวลา
อย่างแรกเลยนะ เธอต้องดึงตัวเขาเนี่ยเข้ามาใกล้ๆเธอก่อน
ขอโทษนะคะ คุณเฟิร์ส
เออนี่คุณวิกกี้จะทำอะไรอะครับ
อย่างที่สองก็ต้องจ้องตาอีกฝ่ายให้มั่นใจว่าตอนเนี้ยในสายตาเขามีแค่เรา และอย่างสุดท้ายก็ค่อยโน้มตัวไปหาอีกฝ่ายแบบนี้
นี่คุณคิดดีแล้วใช่ไหมครับที่จะทำแบบเนี้ย โอ๊ย นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
ขอโทษค่ะ
อ้าวคุณ มาอีกแล้วนะคะ
ก็ต้องมาอยู่แล้วสิคะ ร้านเนี้ยเค้กกับกาแฟอร่อย
นี่ฉันเป็นไรเนี่ย
นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
ก็ ก็
แล้วเธอมาจูบฉันทำไม
ก็ฉันแค่อยากทำตามเสียงหัวใจของฉันน่ะ ตอนที่ฉันทำตามที่เธอสอนน่ะ ภาพของเธอมันก็มาวนเวียนอยู่ในหัวฉันตลอดเลยอะ แล้ว จูบเมื่อกี้อะมันทำให้ฉันรู้ตัวว่าคนที่ฉันชอบอะไม่ใช่ท่านประธาน แต่ว่า เป็นเธออะ
นี่ นี่เธอว่าไงนะ เธอพูดจริงเหรอ แล้วไอ้เรื่องฐานะความเหมาะสม เธอไม่อายเหรอ ที่ ฉันเป็นแค่รปภอ่ะ
ก็ถ้าเป็นเมื่อก่อนอะฉันคงรับในสิ่งที่ตัวเองทำไม่ได้หรอก พอที่ผ่านมาฉันเลือกคบแต่คนที่มีฐานะ ก็เลยมีแต่คนที่เข้ามาหาฉันเพราะหวังผลประโยชน์ความรวยของฉันอะไม่ได้มีใครรักฉันจริงๆหรอก และอีกอย่างอะพ่อกับแม่ของฉันอะเลี้ยงฉันมาอย่างดี ฉันก็แค่อยากหาคนดีๆให้พ่อกับแม่ฉันสบายใจอะ พ่อกับแม่จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงอะ
นี่ คนดีๆอ่ะไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนรวยหรอกนะ แล้วอีกอย่างอ่ะ ไม่ใช่ว่าทุกคนหรอกนะที่จะเข้าหาเธอเพราะเรื่องเงินแบบนั้น
ไม่จริงหรอก ฉันน่ะมันคนหัวแต่ใจ ถ้าฉันไม่มีเงินใครจะมารักฉันล่ะ
ฉันไง
เธอว่าไงนะ
ฉันชอบเธอนะ ชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ แล้วก็ชอบมาตลอดด้วย ชอบทั้งแววตา รอยยิ้ม เธอทำให้หัวใจของฉันอะ กลับมาสดใสอีกครั้งนะ
เธอพูดอะไรเนี่ย คนเยอะแยะ อายเขาไหม
ฉันไม่อาย ถึงฉันจะเป็นแค่รปภ แต่ฉันจะขอดูแลหัวใจลูกคุณหนูอย่างเธอจะได้ไหม ว่ายังไงล่ะ
แค่นี้ก็เป็นคำตอบได้แล้วนะ
ท่านประธานครับ ช่วยด้วยครับท่านประธาน
มีอะไรเฟิร์ส
ผมว่าเราเลิกเล่นละครกันเถอะครับเตยแฟนของผมเนี่ยเขาเข้าใจผิดหมดแล้ว
ยังไงเฟิร์ส สรุปว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร หรือว่านายไปหลอกเขาว่าเป็นท่านประธานแล้วก็ไปจีบเขาฮะ
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยฉันงงไปหมดละ
คือจริงๆแล้วฉันเป็นประธานบริษัทอะ ส่วนในเนี่ย เป็นคนขับรถ เตยเรื่องทั้งหมดอะเป็นแผนของฉันเอง ฉันให้เฟิร์สอะปลอมตัวเป็นฉัน
ก็แล้วไป ใครจะไปรู้ล่ะไม่มีใครบอกฉันสักคน
ทีนี้ท่านประธานสมหวังแล้วใช่ไหมครับ ยินดีด้วยนะครับงั้นผมขอไปง้อแฟนของผมก่อน ที่รักรอพี่ก่อนสิ
ฉันขอตัวนะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนสิ ฉันขอโทษ เราเองก็ไม่ได้ต่างกันหรอก ฉันแค่อยากรู้ว่าถ้าวันหนึ่งฉันจนขึ้นมา เธอยังจะชอบ แล้วก็ยังอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับฉันไหมอะ
จำเอาไว้นะคนอย่างฉันเนี่ย ถ้ารักใครแล้วอะรักจริง ถ้าลำบากก็ต้องลำบากด้วยกันไม่ทิ้งกันแน่นอน
ถ้าอย่างนั้น ฉันขอโอกาสได้ไหม เรื่องของเราอะจะเอายังไงต่อ
เอายังไงอะไรล่ะ สอนฉันซะดิบดีแต่ตัวเองกลับมาปลอมตัวเป็นรปภเนี่ยนะ แล้วต่อไปจะเชื่อใจได้ยังไง
ถึงฉันจะโกหกเธอเรื่องฐานะ แต่เรื่องความรู้สึกอะ ฉันไม่ได้โกหกนะ บ้า